สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ อยู่กับแอนนุกี้ช่องอดิศรแฟมิลี่ค่ะ
ได้แล้วนะครับ
และนี่ก็เป็นครอบครัวใหญ่นะคะ ที่มาจากอำเภอวานรนิวาสค่ะ ลุงพลก็ ต้อนรับด้วยตัวเองนะคะ ก็ขอแสดงความดีใจด้วย วันนี้ป้าแตนก็ประจำการนะคะ กำลังดูความคืบหน้านะคะ ในการทำร้านค่ะ
กลัวไหม
นี่
กลัวไหมลูก กลัวไหมครับ
<laughs> ก็มา ไหว้นะคะ องค์ปู่ปาริจิต แล้วก็มาขอพรองค์พระพรหมค่ะ นี่มากันทั้งครอบครัว
ญาติบารมีองค์พ่อปู่นะครับ เขาไม่กลัวได้หรอมัน
ไม่กลัวหรอกค่ะ แถมเห็นด้วยค่ะลุง เด็กพิเศษแบบนี้คือเขาจะเห็นสิ่งที่เรามองไม่เห็น
ยัง
มาดูนะคะ ตอนนี้คือลุงพันธ์และลุงพล จุดตะเกียง
เราใส่น้ำมันก่อนสักหน่อยนะ
เอาเทียนนะ ห่อนมือก่อน โอ้เทียนนี่เฮาก็บ่ได้เด้อเนาะ
น้ำมันยศใส่สักหน่อยครับ ใส่ไปเลย
มันอาจจะอยากให้แม่มา
นี่นะคะ ได้ไหมคะ
ยังไม่เอาเทียน
ถ้าไม่ได้หนูไปเอาเทียนให้
เออไปเอาเทียน
เอาเทียนเนาะ อึ๊บ มาเอาเทียนให้ลุงพลแป๊บนะคะ
นี่ถ่ายให้เห็นหมดเลยเด้
แม่บอกเลยนะว่าอาจจะถ่ายตอนไหนให้1 2 3เลยนะ
เออเออหนึ่งสองสามเลย
อ๋อได้แล้วเหรอคะ
อ่ะหนึ่ง ดูดู เออหนูไม่ต้องหนึ่งสองสาม
ถ่ายได้ไหมคะ
ดูดู หนึ่งสองสาม ครับ ครับสวัสดีครับก่อน
สาธุครับ
ครับเดี๋ยวผม
ครับครับ
ขอบคุณคร
กลับนะคะ
ครับครับผม
ับ
จริงๆเดี๋ยวหนูกลับมาค่ะ
สาธุครับขอให้หายลูก
ดูดู ครับ
หนูถ่ายเรือ
โอเค
ถ่ายแจ๊กแจ๊กแจ๊กเลย
ดูลุงนะคะ รู้สึกว่าจะเหงาวังเวงเหลือเกินหรือว่าว่างงานนะคะ แต่ความจริงคืออยู่เฉยๆไม่ได้นะคะ เดินไปเดินมา ดูทุกอย่าง ดูว่ามีน้ำมันในตะเกียงไหม เช็คทุกอนู ดูนะคะ ดู ไปตรงนั้น ไปตรงนี้ ไปตรงนี้ไปตรงนั้น
เย็นครับชาเขียวเย็น
ฮะ
เออชานมเย็นเราพี่
ส่วนอันนี้คือเรียกว่า
ชานมเย็นชานมเย็น
แต่นุกเรียกว่าชาเย็น
ครับชานมเย็นนั่นแหละชาเย็นนั่นแหละอันเดียวกันนั่นแหละ
ชานมเย็น โอเค อันนี้คือบ่าวนุก็ชงนะคะ วันนี้นุก
ชาเย็นกับชาเย็น
แก้วที่สอง ชานมเย็น เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ เมื่อวานนี้บอกเลยว่าโกโก้คืออร่อยมากๆ แล้ววันนี้เปรี้ยวก็ลองทำอะไรนะมะพร้าวอะไรนะคะเปรี้ยว
ไม่ใช่ครับ
มะพร้าวปั่น
เอากี่วันเสร็จ
นี่สำหรับวันนี้นะคะ ก็ลองชิมเนี่ยค่ะ
โอ้โหลุงทำแป๊บเดียวแหละ
เราได้แพ็กเกจมาแล้วนะคะ เป็นแก้วแบบนี้
ทำที่สองเลยไหมล่ะ4:44
มีใครอยากลองชิมด้วยไหมคะ มีใครชอบกิน ชาเย็นเหมือนแอดบ้าง แต่ว่านกชอบกินโกโก้นะคะ วันนี้คืออยาก ทาน ชาเย็นนะคะ อันนี้คือ อร่อยค่ะ อร่อยทุกคน
ลุงใจยื่นมากี่เมตรบ้านบอก2
ต้องมาลองนะคะอันนี้คือ
เมตร
แก้วออกมาแบบนี้ เดี๋ยวจะมีสติกเกอร์มา
ผมรู้แล้วว่าลุงไม่เอา 2 เมตรแน่
ติดเป็นแบรนด์หรือเปล่า รอติดตามนะคะ อันนี้คือ
ดีครับลุงเขาไปนั่งล้อมได้ไง
วันที่ 2 สำหรับการ
นั่งล้อมได้
เปิดให้ทดลองชิมนะคะ แต่ว่าแก้วนี้นี่คือตอนแรกแอดว่าจะจ่ายนะคะ ว่าจะจ่าย แต่ว่าคือยังมีออเดอร์เหลือ2แก้วสุดท้ายนะคะ ของแอดทันตะวันนะคะ ถ้าจำไม่ผิดก็ต้องขอบคุณแอดมินลุงพลป้าแตนด้วยนะคะ นกกี้คือ <laughs> มาทันพอดีนะคะ พอดีว่าช่วงบ่ายเมื่อกี้นี้คือ ไปทานข้าวนะคะ ตอนขากลับนี่คือ พี่ดีสอนชวนพาไปเอารถไปล้างค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ล้างรถเก๋งเรามา2เดือนค่ะ ตอนนี้รถสีแดงจะกลายเป็นรถสีน้ำตาลเข้มเนาะ จะเป็นสีน้ำตาลสีแดงไปแล้ว มันยิ่งแดงรถก็ยิ่งแบบแดงเป็นสีแดง แดงเลือดนกแดงเข้าไปอีกนะคะ ก็เลยเอารถไปล้างคือใหม่เอี่ยมอ่องมากเลยค่ะตอนนี้ <laughs> ในช่วงค่ำก็คือยังมี FC แบบว่ามาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ แต่ว่านี่คืออากาศร้อนมากค่ะ ทุกคนก็แบบดื่มน้ำดื่มของหวานๆกันเนาะ อร่อยมากค่ะ ก็ฝากด้วยนะ ใครที่มาหน้างานนี่คือ ยิ่งมาวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่คือยิ่งดีค่ะ ดีมากๆ เพราะว่าเรามี บาริสต้านะคะ หนุ่มหล่อนะคะ เป็นลุงพลนะคะ ที่จะทำการชงเองกับมือนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นวันปกติก็จะเป็นบ่าวนุหลานลุงพลนะคะ เมื่อวานนี้โกโก้ลุงเป็นคนชงให้นุกกี้นะคะ ส่วนวันนี้คือบ่าวนุเป็นคนชงค่ะ และมาเปิดนี่เลย มีของมาส่งพอดีด้วย พอดีว่าสั่ง สบายค่ะ สบายสีขาว เรามาดูกัน
ออเดอร์มาจากไหน
เอาได้ เอาไหมเอาเราเอาเพื่อนเอาแล้วแก้วหนึ่งหรือแก้วหนึ่ง
สบายสีขาว
คำนวณว่าอะไรสีซ่าเขียว
เขาจะเอาด้วยเขา
กินแล้ว
ดูสินุเอาเบิ้งที่เป็นตาสวย
ผู้ใดที่มะนาวแล้ว
เดี๋ยวมาดูนะคะเอ๊ะ
อยู่
อืม
คือทำไมมันได้มาแค่อันเดียว
สร้างกี่อันตอนนี้
สั่ง3อัน
เอา
ชานมชานม
ในเบิงดู
ชานมไปตั้งได้
น่าสวยอยู่
อย่าว่านะสามอัน
โอ้ย
สีแดง
นุกกี้โดนแล้วทุกคน ทำยังไงดีสั่งใน Shopee อ่ะ
อืม
สั่ง3อันเข้ามาแค่อันเดียวเราจะทำยังไงดีทุกคน
เนาะ
แต่ว่าสวยนะ
เอาเพนเลอว่าที่มีที่ว่าอันนั้นนะเพนเลอว่า
ได้อยู่
เราต้องส่งไปให้เขาเบิ่งเด้อนุเขาถ่ายหลักฐานไว้นะ
ที่ไม่ได้น้ำตาลกระดอนะ
นี่
อันเพื่อนนะเอาหวานหวานแต่ว่าเราน่ะไม่เอาหวานกระดอ
ได้อยู่
เอาแดงโซดาย่ามาดูดน้ำกันค่ะ
สวยดีค่ะ
เออแดงโซดา
นี่นะคะ สบายสีขาว
เอาแดงโซดาเด้อมาดูกับภาษาคนละครึ่ง
สั่งไป 3ผืนค่ะทุกคนสั่งเผื่อแม่ออฟด้วย
จักแดงเพนเลอได้แดงเพนเลอ
แดงมะนาวแดงมะนาว
แล้วก็พี่พิลาวันด้วย
แดงมะนาว
มันมาแค่ผืนเดียวทำไงด
เอาคนละครึ่งกับภาษาเนี่ยมากินด้วยกันเลยนะ
ี
พอดีเลยพอดีเลย
อืม
พอดีเลย ดูลุงเลยลุงแก้วสดหวานแก้ว
ทำไงดีทุกคน
อาจจะ
นี่แกะแล้วมันก็ว่าอยู่ทำไมมันบางๆ มันนิดเดียวเองเนี่ยค่ะได้ถุงเดียว
มันสวยอยู่
แต่ว่าสวยค่ะ ดูเรียบๆ สามารถใส่ได้ทุกชุดทุกสีนะคะ สบายสีขาว แต่ว่าคือเราต้องรักษาทำความสะอาด
เฮาคือสิกล้า
อย่างดีคือรำเสร็จก็คือต้องเก็บเลยเพราะว่าฝุ่นเยอะแล้วมือเราเวลาที่หยิบจับอะไรนี่คือถ้าไปจับปุ๊บคือผ้าก็จะเปื้อนนะคะ
อันนั้นแล้วตัววาวนั่นละซ่าขนม แดงมะนาว
ผ้าก็จะเปื้อนดังนั้นคือเราต้องมีสำรองไว้อีก1 ผืนนะคะแต่ว่าที่เราจะใช้หลักๆผ้าสบายตอนนี้ก็คือ
มันเลยอันเดียวนึงก็เอาแดงมะนาวน้ำเดียวเอาแดงมะนาวอันเดียวนั่นละเดือนเดียวหรอวะ มันเลยอันเดียวออเดอร์นะก็เอาเท่านั้นละ
จะเป็นสีแดงนะคะสีแดงก็คือเป็นเอกลักษณ์ของ
เอาเท่าอันเดียวนั่นละ
นางรำที่อยู่จำปาดงนะเอ้ย
ออเดอร์มันเหลืออันเดียวเอาเท่าอันเดียวนั่นละ
นางรำที่อยู่โคกหนองนานะคะ แล้วก็สีที่เพิ่มเข้ามาก็จะเป็นสีขาวค่ะ
มากินน้ำเดียวก็ได้อยู่
เฮาคือสิกล้าสั่งอันนี้สั่งสามอันใดอันเดียวเลย
ประมาณนี้ คือ
อะไรสั่งอะสามอันได้อันเดียวว่ามือหน่อย
ย่าหนูได้อันนี้อะดูค่ะย่าอะให้ย่าดูค่ะ
สวยสวย
อันละเท่าไหร่นะนี่
สวยไม่ถึง200
อุ้ย
แต่ว่าจ่ายเงินเรียบร้อย
แต่ว่ามันได้มาแค่อันเดียว สวยค่ะ สวยลายมันสวย
แต่ว่าเราจ่ายเงินแล้วมันบอ
ใช่จ่ายตังค์แล้ว
เอา
เขาบอกว่าสามอัน
นุ่งนะสั่งมาเผื่อแม่ออฟกับพี่พี่ล้อมเมื่อวานเนี่ยดูลูกพร้อมกันก็เลยลองสั่งมาดิ
โอ้แต่ว่ามันสั่นแท้ย่า
ประมาณนี้นะคะทุกคน
มันสั่น
ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน
แล้วว่าของนุกมันตัวเล็ก
บ๊ายบาย